ฮัลโหลสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาพบกับ การบันทึกหวยนะครับ เราก็จะมาพบกัน ทุกคืนวันนี้ไม่รู้เสียงดีหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูกันก่อนนะครับ เมื่อกี้ว่าจะไลฟ์สดทาง Facebook สองวันแล้วมัวแต่ปล้ำกันอยู่ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้มันเป็นอันหยังไอ้ตรงนี้ไมค์ก็เอาไม่อยู่ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องถือไมค์แบบนี้ก่อนนะฮัลโหลได้ยินไหมครับอืม อ่าที่มาวันนี้ก็ มาเพื่อที่จะทำหวยครับ อืม ครับ เพิ่งหัดทำตรงนี้ครับมิกเซอร์ครับโอเค นี่เพิ่งหัดทำมิกเซอร์ครับ ไลฟ์สดไม่ได้ก็ต้องมาถ่ายวิดีโอตัวนี้ก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นหน้าจอครับวันนี้จะนำเสนอเลข สิบบน สิบบนหน่วยบนครับสิบบนหน่วยบนแล้วก็ อะไรต่างๆอีกเยอะแยะนะครับ มี เสียงเป็นยังไงบ้าง ทดสอบเสียงนะครับตอนนี้ ฮัลโหลครับทดสอบเสียงเสียงดีไหม อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน อ่าที่ช็อตมีเดียครับ โอเค เชิญทัศนาได้ครับเดี๋ยวเอาไม้ไปมัดก่อนครับ อ่าหวังว่าเราก็คงจะเห็นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอให้ถูกหวยกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ อาจใช้เสียงตัวนี้ก่อนครับจะทำให้เสียงดังดีที่สุดนะครับ อืม ขาไม้นี่เอาไม่อยู่ก็ต้องจับไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันหนักตรงนี้หนักหนักมากหนักเหลือเกินนะครับ โอเคอ่ะมาดูหวยกันต่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตรงนี้มายังไงนะครับนี่เดี๋ยวจะต้องลาก ลากกันมาใกล้ๆนะครับแล้วก็ซูมตรงนี้ อืม เนี่ยซื้อมาวันนี้ ไอ้ที่ทำมิกเสียงครับมิกเสียง ทุลักทุเลหน่อยแต่ว่า ก็ คงจะทำให้ท่านได้เห็นกันจะๆโอ้ยโดนหนีบโดน อะไรกันไปทั่วเลยครับ เห็นวิธีการทำแล้วก็ ช่วยกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยครับอย่าดูเฉยๆนี่อะไรในเลขหลักหน่วยเลยครับ จอก็เอียงนะครับเดี๋ยวสักแป๊บก่อน จอก็เอียงอยู่ อ้าว <laughs> ขำอะไรนัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะครับอืมเป็นรายการเป็นรายการตลกไปแล้วเหรอครับ อือหือ ฮัลโหลเสียงดีไหมครับผม ปรับเสียง ครับ เออเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเลื่อนไปสู่หลักข้างบนนะครับอืม ตอนนี้กำลังปรับเสียงนะครับ เดี๋ยวเมาส์ก็เมาส์ก็อ่า อ่าเรามีสูตรหลักหลักสิบบนนะที่ได้เคยโพสต์ไปให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนกับอยู่ในห้องประชุมเลยจริงไหมครับเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับกับทุกท่านครับอืมดูสิ ฟังซาวไปด้วยครับ นี่คือหลักสิบบนนะครับ อ่าหัวทิ่มอีกแล้วครับ นี่นะ มือมือถือไม้อีกข้างนึงก็ ถือโน้ตเดี๋ยวจะไป หมุนน็อตตรงนี้ก่อนครับ ลำบาก มัดไม่อยู่ครับไอ้ตรงนี้ ใช้ของแบบนี้ เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ของมาครับวันหนึ่ง เพิ่งทดสอบตอนนี้ ขาไม้ก็ทำแบบหนึ่ง ไม่มีเสียงเพลงใช่ไหมครับเนี่ย ตาลายก่อนอ่าโอเคครับ หลักสิบบนตัวนี้ก็ ที่เคยโพสต์ไว้ใน YouTube ด้วยนะนี่ ตอนนี้ก็เด่นตัวไหนครับเด่น กินถั่วครับเมื่อกี้หิวมากๆเลย <laughs> หิวจัดครับ ตอนนี้เรามาดูขยายออกหน่อยก็ได้นะไอไอตัวเต้า เต้าเต้า โกวโย เฮ้ยไม่ใช่โกวอาโย ควาย ไอตัวใหญ่ๆก็ไว้อ่าเห็นแล้วใช่ไหมครับโอเค ตบมือกันเกลียวเลยครับ อืม นั่นแน่น่ารัก และอายางหลักหลักสิบบนนี่เสียดายจังเลยผม พี่แอดไลฟ์สดไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับสมาร์ทโฟนเนี่ย ทำท่าจะได้แต่ก็ล่มทุกทีตั้งแต่เมื่อวานนะครับ หลักสิบบนงวดที่หนึ่งก็ไอตัวนี้หนึ่งสองห้า แล้วก็สามสี่เจ็ด ออกสองสองเก้าอ่าไอตรงนี้ผิด ผิด สูตรหลังนะครับ ส่วนงวดที่สองก็สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดแปดเก้าสองในสูตรซ้ายสูตรขวาครับออกศูนย์สามแปดก็เข้าสูตรนี้แหม เข้าสูตรนี้ครับ ถูกใจกันเกลียวเลย อ่างวดที่สามนี่แปดเก้าสองชนกับแปดเก้าสองอ่าชนกันเลยครับนี่ อ๋อขำอะไรล่ะครับเข้าดีอยู่เนี่ย ฮิฮิตบมือที่ นี่ ครับเดี๋ยวกำลังขยับจอ ไอ้นี่ก่อนครับ เอาให้เวียนหัว นิดหน่อย อ่าตรงแล้วใช่ไหมครับ ข้ามมาเลยครับงวดที่เจ็ด ดูก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่า จะมีสองกลุ่มให้ดูคืนนี้นะครับ สองกลุ่มให้ดูกัน ตอนนี้ทดทดสอบปรับเสียงอยู่นะครับ อืม สูตรสองสูตรนี้ชนกันที่ เลือกสูตรไหนตามใจนะครับ ถ้าอาจารย์เลือกให้ก็เลือกเก้าสามหนึ่งครับ เลือกเก้าสามหนึ่ง อ่า แล้วมาดูกลุ่มที่สองที่จะนำเสนอคืนนี้นะครับมาดูกันนะครับ คืออ่าตรงนี้ อ่าตัวที่สองเด่นสิบบนนะครับ วัดที่หนึ่งตัวนี้เจ็ดสองสี่ห้าชนหกเจ็ดหนึ่งสอง นี่ ออกศูนย์เจ็ดสามครับผม นี่เสียงคลื่น สาดมาซัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมันก็ล่างหน่อย อืม อ่านะครับปรับ วันนี้ตุลักตุเลหน่อยครับแต่ก็ยังดีที่ ทำอัดเสียงได้อยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่โอ้โห มันปืนกลนี่นะ อ่าดูงวดที่สี่ต่อครับอย่างเจ็ดสองสี่ห้านี่ ชนหกเจ็ดหนึ่งสองชนกัน ชนอ้อยิงกันแล้ว อ่างวดที่ไหนเมื่อกี้เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งสองงวดที่สี่ครับออกหกสองเก้าหลักสิบก็มีสองถูกต้อง นี่ งวดที่ห้าครับหกหนึ่งสามสี่ชนหกเจ็ดหนึ่งสอง ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ท่านะครับถูกต้อง งวดที่เท่าไหร่ต่อเนี่ย กี่นาทีละ วันนี้เราก็จัดรายการสดไปด้วยครับ ขอบคุณที่ปรบมือให้กำลังใจผู้จัดทำนะครับ <laughs> วันที่เก้าครับห้าศูนย์สองสามชนศูนย์หนึ่งห้าหก ออก หกศูนย์สองมีศูนย์หลักสิบถูกต้องครับโอ้ยขำอะไรล่ะมันถูกต้องเออตบมือสิครับแหม ไม่รู้อะไรงวดที่สิบครับสี่เก้าหนึ่งสอง อ่าโอ้ยยิงอีกแล้วว่าจะปรับเสียงใหม่ดูเสียงนี้ครับใช้ได้ไหมเออไม่กล้องแล้ว งวดที่สิบนี่ครับอ๋อข้ามไปเลยดีกว่านะเนี่ยงวดที่สิบครับ เด่นอะไร นี่ เด่นอะไรเนี่ยโดนยิงเรื่อยเลย สี่เก้าหนึ่งสองออกหกเจ็ดหนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดถูกต้องครับดีใจสิแหม อ่า นั่นไง โอ้เยโอ้เยโอ้เย ครับต่อไปเลยครับ นั่นแน่วันที่สิบสองครับหนึ่งหกแปดเก้าชนหนึ่งสองหกเจ็ด อืม ออกเจ็ดหกศูนย์ครับ โอ้ย อีกแล้ว ขำอะไรล่ะต้องดีใจนี่นี่นี่พวกนี้ วันที่สิบห้าครับเจ็ดสองสี่ห้า ชนสี่ห้าเก้าศูนย์ออกแปดสี่ศูนย์ มา หลักสิบ อืมใจลอยไปถึงไหนเนี่ย ออกหกสี่สามใช่ไหม แปดเก้าสามสี่ใช่แล้ว แล้วก็งวดที่ข้ามเลยครับงวดที่สิบหกสองเจ็ดเก้าศูนย์ จนสี่ห้าเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์สามโอ้ยไม่ใช่สิ วันที่สิบเจ็ดนะครับสี่เก้าหนึ่งสองชน สามสี่แปดเก้า สามสี่แปดเก้า ออกแปดสี่ศูนย์ครับ แล้วก็มาถึงงวดที่สิบแปดครับงวดที่สิบหกธันวานี่สี่เก้าหนึ่งสองชนสองสามเจ็ดแปด ออกอะไรครับนี่ จะเลือกสูตรซ้ายหรือสูตรขวา เลือกเอาครับ เลือกจุดไหนเป้าเลือกเป้า เลือกเป้าเลยครับนี่ไม่ใช่เป้าสายันครับ เป้าหวยชนเด่นสองรองหนึ่งสามเก้าข้างบนให้เก้าสามหนึ่งหลักสิบตัวนี้ก็แถมสองอีกตัวหนึ่ง ยิงให้ตรงเป้าอ้ามาหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน เป็นยังไงบ้าง หลักหน่วยบนงวดที่หนึ่งอ่าสูตรเดียวครับศูนย์หนึ่งสามสี่ออกศูนย์เจ็ดสามมาสามเห็นไหมครับ ถูกต้องตรงเป้าเปี้ยง นี่ งวดที่สองก็ เก้าศูนย์สองสามออกสองสองเก้ามาสองหลักสิบนี่ครับ งวดที่สามแปดเก้าหนึ่งสองออกศูนย์สามแปดครับแปดมาหลักหน่วยจริงๆด้วย นี่ งวดที่สี่ครับเก้าศูนย์สองสามออกหกสองเก้ามีเก้าหลักหน่วยด้วยครับเห็นไหมครับ อืม งวดที่ห้าสามสี่หกเจ็ด ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดมีเจ็ดหลักหน่วยด้วย วันที่หกครับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกหนึ่งสามหนึ่งหน่วยก็มีหนึ่งถูกต้อง โอ้ถูกที่ วันที่เจ็ดครับศูนย์หนึ่งสามสี่ออกหกสองสามมีสามหลักหน่วยด้วย วันที่แปดวันที่แปดนะครับวันที่แปดตรงนี้ วันที่แปดก็ศูนย์หนึ่งสามสี่ออกสามสองสี่ถูกต้องนะครับ วันที่เก้าหนึ่งสองสี่ห้าออกหกศูนย์สองถูกต้องนะครับ งวดที่เก้าครับหนึ่งสองสี่ห้าออกหกศูนย์สองมีสองหลักหน่วยด้วยถูกต้องนะครับตรงนี้ อ่าเราข้ามไปเลยดีกว่าครับ เอางวดที่สิบหกแล้วกันครับ นี่ งวดที่สิบหกเก้าศูนย์สองสามออกเก้าศูนย์สาม มีหลักหน่วยสามถูกต้อง วันที่สิบเจ็ดครับศูนย์หนึ่งสามสี่ออกแปดสี่ศูนย์ มีศูนย์หลักหน่วยด้วยครับถูกต้อง วันที่สิบแปดครับสี่ห้าเจ็ดแปดหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกธันวานี้นะครับจะมาตัวไหน นี่ ชอบไหมครับชอบก็ตบมือ โอเคจับคู่เลยดีกว่า อ่านี่ใหญ่เกินไปก็ย่อมาหน่อยนึงตึบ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 นี่ ไปรับ จับคู่บนครับสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามแปด เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดครับชอบชุดไหน คิดเงินนะได้เงินคิดทองนะได้ทองนะครับจากพี่แอดคารามาย ครับผม ต่อไปก็มาเป็น สูตรล่างนะครับสูตรล่างมาแบ่งปันกัน สูตรล่าง ต่อกันไปเลยครับหลักสิบล่างเด่นอะไร หลักสิบล่างงวดที่หนึ่งครับเด่น สองหกแปดหนึ่งครับ ออกแปดห้ามีแปดหลักสิบล่างถูกต้องนะครับงวดที่สองก็ หกศูนย์สองห้า ออกหกศูนย์นี่มีหลักสิบล่างมีหกครับงวดที่สาม สองหกแปดหนึ่งออกแปดห้าถูกต้องนะครับถูกต้อง เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับ เดี๋ยววิดีโอยาวเกินไปอัพโหลดขึ้นช้า แล้วท่านก็จะเบื่อด้วยอ้าวดูตรงนี้ไป ดูต่อไปครับดูไปเลยนี่ ข้ามมาถึงวันที่สิบก็แล้วกันครับสองหกแปดหนึ่งออกหนึ่งศูนย์ ออกหนึ่งศูนย์นะครับไปเลย ข้ามไปเลยครับงวดที่สิบห้าหกศูนย์สองห้าออกห้าแปดสิบล่างก็มีห้าถูกต้องครับ งวดที่สิบเจ็ดครับเจ็ดหนึ่งสามหกออกหกเจ็ดมีหกหลักสิบถูกต้องนะครับมีด้วย แล้วก็งวดที่สิบแปดนี่แหละครับงวดที่สิบแปดนี่ งวดที่สิบแปดนี่ จะเป็นตัวไหนครับดูสิดูสิดูสิ ห้าเก้าหนึ่งสี่ครับห้าเก้าหนึ่งสี่ ออกตัวไหนดีครับห้าเก้าหนึ่งสี่ ครับจับตัวไหนหรือจะจับเป็นชุด เอาไปวัดดวงของท่านมีเลขเด่นเอามาดึงได้เลยนะครับผม อ่าเราก็มาหลักหน่วยต่อเลยนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย เด่นหน่วยล่าง F ดาว ครับ ตอนนี้ขีดทุ่มสามทุ่มครึ่งแล้วครับ สามทุ่มครึ่งแล้วโอเค หลักหน่วยล่างสี่ห้าแปดเก้าออกแปดห้าก็มาห้า ถูกต้องนะครับได้เลย นี่ อ่าแล้วมางวดที่สองครับ งวดที่สองนี่เด่นเก้าศูนย์สามสี่ ออกหกศูนย์ถูกต้องครับมีศูนย์หลักหน่วยด้วยมีศูนย์หลักหน่วย งวดที่สามสี่ห้าแปดเก้าออกแปดห้ามีห้าหลักหน่วยครับข้ามไปเลยครับงวดที่เจ็ดครับสองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ดออกแปดสามนะครับแปดสามถูกต้อง ข้ามมาเลยครับ งวดที่สิบเอ็ดครับห้าหกเก้าศูนย์ออกสองหกหลักหน่วยล่างมีหก ถูกต้องนะครับผม งวดที่สิบสี่เราข้ามไปเลยแปดเก้าสองสามออกเก้าสามนะครับ ออกเก้าสาม ถูกครับมีสามหลักหน่วยด้วย งวดที่สิบเจ็ดแล้วกันหกเจ็ดศูนย์หนึ่งครับหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่ ออกหกเจ็ดอีกแล้วนี่ งวดที่สิบแปดครับห้าหกเก้าศูนย์หลักหน่วยล่างจะมาสักตัวไหมเนี่ย อ่าเอาให้ตามเป้าไปเลยนะครับนี่อันแหน่หกเก้าศูนย์จับคู่ล่างดีกว่านี่คู่ล่างแพ้แพ้ดาวนี่ ห้าห้าห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ โอ้ยน้ำใจเลย เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าศูนย์นี่ เอ้าไม่ใช่สิ แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สี่ห้าสี่หกสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับสี่ห้าสี่เก้าสี่ศูนย์โอเค ถูกใจไหมครับโอ้โหโนยังไงถูกที่ครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เราก็ มาเจอกันแล้วครับ สูตร อันนี้จะไม่แถมสูตรครับเพราะว่าจะรอให้ถึงหนึ่งแสนซับก่อน อยากจะให้ กด subscribe กันเยอะๆครับให้ได้หนึ่งแสน sub แล้วก็จะแจกสูตรให้ กระหึ่มเลยครับ อ่า ตอนนี้ก็แจกกันไปก่อนหน้านี้ก็ให้ไปดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสูตรไหนเข้าก็เอามาใช้ต่อนะครับสูตรไหนเข้ามาใช้ต่อ อืมขอบคุณมากครับ ถ้าสูตรนั้นไม่เข้าก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อืมตัดทิ้งไปถ้าสูตรไหนไม่เข้านะครับ เอาคืนนี้ก็ขอลาก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผม พบกันใหม่ครับเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวจะทดลองเสียงก่อน อันนี้เพิ่งเอามาใช้วันแรกครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ครับ ขอให้ท่านถูกหวยนะครับ นี่เป็นเพียงการทำนายเลขเท่านั้นครับอย่าไปจริงจังมากครับเงินของท่านเก็บรักษาอยู่กับท่านนานๆนะครับให้เก็บอยู่กับท่านนานๆนะครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่เป็นเลขล่างครับเดี๋ยวย้อนไปด้วยครับเลขบนมีอยู่ครับ ในวิดีโอนี้ ก็ลาไปก่อนครับหลับฝันดีครับ ครับหลับฝันดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ